พอลล่าไม่ได้แบบเออแบบ
ไม่ได้เดินค่ะวันนี้มาเอ่อช่วยเจนสุดา ก็ใส่ชุดเจนสุดาค่ะ
อา
อันนี้คือแฟน
มา support เพื่อน
ของเพื่อน
ค่ะ
ค่ะเป็นไงคะกลับมาไทยรอบนี้โอ้
และ
ก็เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึงวันนี้
วันนี้เหรอ
ใช่เพิ่งกลับไปรับเด็กๆมา
อา
ใช่จริงๆพลาอยู่มาก่อนนิดนึง
ถ้า แพลน คืออะไรครับ ที่กลับมาครั้งนี้
plan ก็อยู่ไปก่อน ช่วงนี้ปิดเทอม
อา
ก็อยู่เดือนเกือบเดือนหนึ่งไงค่ะ
อา ก็เลยจะอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่
อา ตั้งใจทำอะไรบ้างคะ
ตั้งใจเที่ยวแล้วเจอเพื่อนแล้วกินแล้วก็ everything ค่ะ
<laughs> เออ มี มี มีที่ที่อยากไป หรือว่าอยากกิน อยากอะไรอย่างงี้ไหมคะ?
เอ่อก็มีเรื่อยๆค่ะวันนี้เราก็พยายามกวาดกินข้าวเหนียวมะม่วง
อา
หมูปิ้งข้าวเหนียวต้อง
อา
ไล่ให้หมด bubble tea
<laughs> คิดถึง เงี้ยเหรอ? เออ
เตรียมรับมือกับสถานการณ์ยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
ด้วยด้วยเรื่องโควิดต่างๆด้วย
ก็ตรวจเรื่อยๆค่ะ
อืม
ก็ก็ต้องอยู่กับมัน
ค่ะ
อืม
จะจะไปเจอหลานๆไหมคะลูกเจนนี่อะไรเงี้ยเนาะ
ก็เจอเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวก็เจอนานาก็เจอเพื่อนเรื่อยๆค่ะ
ค่ะตอนนี้เป็นไงคะ and the gang ก็ children a lot of children
เยอะมากค่ะตอนนี้เจอกันทีนึงต้องไม่ครบทีมเพราะร้านอาหารที่ไม่พอ
อา <laughs>
<laughs> ต้องแบบว่าจองทั้งร้าน
เตรียมนัดปาร์ตี้แก๊งใหญ่หรือยังครับพี่พอลล่า
อ่ายังยังค่ะ
อืม
maybe tonight เจอสองสามคน
อืม
ค่ะ
จะได้เห็นภาพแก๊งนางฟ้าแบบปาร์ตี้
อย่าง
รวมตัวไหมคะ
รอบนี้เหรอ
อา
เดี๋ยวก็คงเจอกันค่ะ เดี๋ยวก็ค่อยๆไล่กันแต่ละคนก็งานเยอะ
ไม่ ไม่ได้เจอกันครบแบบนานแค่ไหนแล้วอะ
ตั้งแต่วันเกิดพลาตอนมกรา
มกรา อ๋อ มกรา
ใช่ที่พลากลับมา
อา ครั้งนี้คิดว่าจะใช้คุ้มไหมคะ หนึ่ง เดือนนี้ที่กลับมา
แน่นอนค่ะ
อา
You're gonna see me
<laughs> อา เดี๋ยวขอ ลูก ๆ ก็มาด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> มาด้วยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลลาก็มาเดิน
อ๋อ
ใช่
อันนี้อันนี้กลับมาในรอบกี่ปีคะ
เด็กๆเหรอ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ใช
อืม
่
ขอ
ลูกสาวสวยมากจะเข้าวงการไหมคะ
เออนี่เขาก็กลับมารอบนี้ก็บอกว่าอยากถ่ายบ้างแล้วก็แบบเออ ก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเดินอันนี้ ใช
อา แวว
่
แวว แววเขายังไงบ้างคะ?
โอ้เป็นนางเอก
เหมือนอยู่ในวัยที่เริ่มเริ่มแบบว่าสนใจตรงนี้แล้วพรุ่งนี้มีงานอะไรเหรอไปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อา อาอยาก
เราพร้อมดันเลยไหมคะ
อยาก
ฮะ
เราพร้อมดันเลยไหม
พร้อมดัน
โอ้โหไม่รู้เราเดี๋ยวดูดูก่อน
ผลักดันไหมคะ? อา อ่า ลีลาเขาในการแบบที่แบบความสนใจของเขามันเป็นยังไงอะ แบบชอบแอ็กท่า ชอบโพสหน้ากล้อง อะไรอย่างงี้เหรอคะ?
ก็เหมือนชอบเล่นชอบเล่น Tiktok จน Tiktok แม่โดนแบนไปแล้วอะ
อ้าว เหรอ <laughs>
<laughs> หายไปเลย
แอบเล่น อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่เอาไปเล่นแล้วเหมือนกับว่าเขาไม่รู้อะไรเกิดขึ้นแต่ว่าหายไปแล้ว
อา
เขามีเอ่ยปากแบบชอบแบบวงการบันเทิงเหมือนคุณแม่ไหมคะ
ถ้าถ้า
เหมือนเขาก็สนใจงานที่เรามาทำมากขึ้น เพราะตอนนั้นเรากลับมาตอนมกรามาทำงานกุมภาแล้วก็เดือนนี้แบบทุกเดือนช่วงนี้กลับมาถ่ายงานนิดนึงเขาก็แบบว่าเริ่มแบบไปถ่ายอะไรหรอ ไปด้วยได้ไหม
อ่า
อา
ถ่ายด้วยได้ไหมอะไรอย่างเนี้ย
เรา เราอยากให้เขาทำไหมอะคะ เอาจริง ๆ
ทำไหมถ้าเขาอยากทำเราก็ยินดี เพราะเรารู้ว่าเขาอยู่ในจุดที่เราแบบเหมือนดูแลเขาได้ดีปกป้องเขาก็มีคนเหมือนได้งานดีอะไรอย่างเนี้ยคือแบบ safe safe environment
อย่าง อย่างงานในวงการอะ คนมักจะมองว่าสูญเสียความเป็นส่วนตัวไป เรากลัวลูกสาวเราจะเป็นแบบนั้นไหม แบบ
แล้วบินนี่อยู่นี่ตลอดก็เลยได้เหมือนสองโลก
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่พอลล่าเคยเปิดผลงานเก่าๆของพี่พอลล่าเองให้ตัวให้น้องไหมคะ
ไม่ถึงขั้นแบบมานั่งแบบว่า list ให้ดูอะไรอย่างเนี้ยเขาก็เหมือนเห็น
อ่า
ผ่านผ่าน
ผ่านๆจริง ๆ แล้วเหมือนเพิ่งเร็วๆนี้เขาเพิ่งหันมาถามเพราะเราว่าหม่ามี้เป็นเอิ่มนักแสดงเหรอ
อ่าแล้วเราว่าไงคะ
สิบขวบแล้วก็แบบไปได้ยินมาจากไหนใครพูดอะไร
อ่า
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็แบบ
แสดงว่าเขาได้ดูผลงานของเรา
เดาว่าเขาน่าจะอยู่กับเพื่อนแล้วเพื่อนเปิดดูกันเพราะเราไม่เคยมานั่งแบบ
อ่า
พวกตามโซเชียลอะไรอย่างงี้
ใช่เหมือนเขาอยู่ในวัยที่เพื่อนๆเล่นโซเชียลแล้วเขาก็คงแบบอ้าวแล้วทำไมแม่แม่อยู่ทำอะไรทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มหันมาถามเราว่ามามีทำอะไรอ่ะ
อ่าอ่า อ่าเขาเลยมีคอมเมนต์
<laughs> ก็มีทำไม
เออเขาใส่เขาแปลกไหมว่าอ้าวทำไมแม่ถึงทำกับข้าวทำไมแม่ถึงแบบมายิ้มหัวเราะอะไรแบบนี้
ใช่ก็ไม่รู้ก็ตอนนี้นางก็สนใจ
อ่ะอ่ะ
เอออันนี้
เอออย่างอย่างอะไร
งานติดต่อน้องมาเยอะไหมคะคุณแม่ พี่บอลล่า
งานนะคะ
เออมี
ใช่
งาน
ติดต่อของน้องอะไรอย่าง
ติดต่อน้องมา
อุ้ยเพิ่งเพิ่งมาถึงค่ะเพิ่งมาถึงวัน
เงี้ย
อ๋
นี้
แบบไม่แบบก่อนหน้านี้ก่อนตอนตอนที่เรา
อ
ก็มีเรื่อยๆค่ะแต่ส่วนมากไม่ได้เหมือนเวลาไม่ตรงกันนะคะ
อยู่นู่นมีก็มี
อื
อ๋ออ๋อ
ม
อย่างอย่างไรล่าสุดเห็นว่าไปว่ายน้ำ
ใช
แล้วได้ได้เหรียญท่องได้เหรียญอะไรคะเออ
ใช่ชอบค่ะเขากำลังอินกับการว่ายน้ำมาก
อ่าเป็นไงบ้างครับเราความภูมิใจเรามันเป็นยังไง
โอเคนะ ก็ภูมิใจเพราะว่าเขาตั้งใจมากแบบตื่นเช้าหกโมงเช้าไปเรียนอาทิตย์ละสองสามวันอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
คือแบบตั้งใจมาก
คือ
ดูกิจกรรมบ้านเราแน่นเนาะพี่พอลล่า
แน่นมากค่ะพี่
เออเออ
<laughs> so much จริง
เออซึ่งเด็กๆก็ชอบเนาะ
ทำไม
ๆชอบค่ะ
ทำไมเรารู้สึกว่าต้องพยายามยัดกิจกรรมให้กับเด็กๆในวัยเท่านี้อะคะพี่ลาลา
ยิ่งคิดว่าเรื่องกีฬามันก็ยิ่งดีนะ มันไม่ได้เสียหาย I mean มันเป็นสิ่งที่ดี
อืมให้เขาได้เลือกได้ลองเลือกดูว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ถูกต้องถูกต้องค่ะ ก็ให้เขาลองหลายอย่าง แล้วก็ให้เขาเลือกว่าเขาอยากมุ่งมั่นไปทางไหน
อืม
พอลล่าเองจะเข้าวงการไหมคะเล่นละครสักเรื่อง
โอ้โห
ซิทคอมสักหน่อยกับพี่เติ้ลอะไรเงี้ย
เดือนหนึ่งถ่ายทันไหมคะ
อ่า
ทันไหมล่ะ
เออเออ
ถ้าเขาบีบคิวให้นี่จะเอาไหมคะ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
เออ
อ่า
พี่เติ้ลพี่เติ้ลไม่ชวนเหรอคะแก๊งพี่เติ้ลน่ะ
จริงๆใจเราคิดถึงขนาดไหน
จริงๆก็คุยกันตลอด ก็คุยกันเหมือนแบบว่าแค่จะนัดเจอกันแบบกินข้าวนี้ยังยังคุยกันอยู่เป็นเดือนละ
อืม
ยังหาวันอยู่
สิ่งที่ติดคือเรื่องแค่เวลาอย่างเดียวเลยเหรอคะ
เออไม่ตรง
เหมือนมันหลายคนไงคะพี่แบบว่า
อ่า
อ่า
หาแต่ละคนมาลงคิวกันนี้แบบยากมาก
อืมอืมคือคือถ้าเกิดเราไปถ่ายรูปก็ต้องอยู่ที่นี่ด้วยอย่างนี้เหรอคะ
ถ้าถ่าย
หมายความว่าถ้าเกิดเราเราถ่ายรับละครถ่ายซิทคอมต่างๆลูกก็ต้องอยู่
ถ่ายงาน
ก็
ลูกก็ต้องอยู่ที่ไทยด้วยเหมือนกัน
อืมเดี๋ยวก็ดูก่อนเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ไปไปมามาได้
อ่าแสดงว่ามีลุ้นใช่ไหมคะ
ใช่ we'll see อะไรนะคะ
มีลุ้นใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้อย่าดูก่อนค่ะ ไม่ได้ปฏิเสธแต่ยังไม่มีอะไร
อ่ะ อ่ะ <laughs> โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะ insert
อินเสิร์ตกันค่ะลูก
อินเสิร์ตกันค่ะ insert ก่อน insert
ได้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 ร้อนมาก
พอลล่าหุ่นดีมาก
ฮะ
ผอม
พี่พนักกล้องนี้หน่อยนะคะ